กรมทรัพยากรน้ำจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2545 ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีภารกิจหลักด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เสนอแนะนโยบาย จัดทำแผนแม่บท วางแนวทางในการปฏิบัติศึกษาวิจัย พัฒนา อนุรักษ์ และฟื้นฟูแหล่งน้ำ ต่อมาในปี พ.ศ. 2561 มีการจัดตั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นหน่วยงานหลักด้านนโยบาย ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ ภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำจึงปรับเปลี่ยนไป ปัจจุบัน กรมทรัพยากรน้ำดำเนินงานในภารกิจสำคัญด้านทรัพยากรน้ำ ภายใต้กฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2565 จากวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพอย่างต่อเนื่อง กรมทรัพยากรน้ำ ในฐานะหน่วยงานที่ดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะ ได้ตระหนักถึงปัญหา และได้วางแผนดำเนินโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการใช้ประโยชน์ด้านการอุปโภคบริโภค ด้านการเกษตร การประมง รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อสร้างความอยู่ดีกินดี กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ควบคู่ไปกับการรักษาสมดุลของธรรมชาติ พร้อมทั้งการสร้างจิตสำนึกการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า กรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และขับเคลื่อนการทำงานอย่างบูรณาการ ภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยุทธศาสตร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG ที่เน้นความสมดุลในด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม โดยมีพันธกิจใน 5 ด้านดังนี้ 1. กำกับควบคุมอนุรักษ์ และพัฒนาทรัพยากรน้ำสาธารณะ และพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยมีภารกิจในการกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการเพื่อการอนุรักษ์ และการพัฒนาทรัพยากรน้ำสาธารณะ ตามมาตรา 78 แห่งพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2561 และมีภารกิจในการเป็นหน่วยงานประสานงานระดับชาติของอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ซึ่งได้รับการถ่ายโอนภารกิจพื้นที่ชุ่มน้ำมาจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะต้องดำเนินมาตรการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศไทย 2. พัฒนาฟื้นฟู ปรับปรุงซ่อมแซม บริหารโครงการแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำ โดยมีการดำเนินโครงการลักษณะต่างๆ เช่น โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำ เพื่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำและเพิ่มน้ำต้นทุน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำ สนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กับสัตว์ป่า สนับสนุนโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ รวมทั้งการปรับปรุงซ่อมแซม และบำรุงรักษาแหล่งน้ำให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. จัดสรรกำกับควบคุม การใช้ทรัพยากรน้ำและประปาสัมปทาน โดยมีการดำเนินงานอนุญาตใช้น้ำประเภทที่ 2 ประเภทที่ 3 ตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2561 หมวด 4 การจัดสรรน้ำและการใช้น้ำในทรัพยากรน้ำสาธารณะที่ไม่ใช่น้ำจากทางน้ำชลประทาน และไม่ใช่น้ำบาดาล โดยคำนึงถึงสมดุลน้ำ ซึ่งจะต้องกำหนดขั้นตอน กระบวนการ เครื่องมือ ในการขออนุญาตการใช้น้ำตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งส่งเสริมประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ให้กับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการตรวจกำกับประปาสัมปทาน โครงการเสริมสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการระบบประปาหมู่บ้านให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการศึกษาปรับปรุงและพัฒนาแบบมาตรฐาน ระบบประปาหมู่บ้านเป็นต้น 4. แจ้งเตือนภัยและการจัดการสภาวะวิกฤต โดยมีการดำเนินโครงการติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยดินถล่ม โครงการพัฒนาระบบตรวจวัดปริมาณน้ำเก็บกักในแหล่งน้ำขนาดเล็ก โครงการพัฒนาระบบติดตามสถานการณ์น้ำทางไกลอัตโนมัติ โครงการจัดหาเครื่องจักรกล ยานพาหนะ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการบริหารจัดการน้ำ และโครงการด้านอุทกวิทยาเป็นต้น 5. ระบบบริหารจัดการ โดยพัฒนาเครื่องมือและกลไกบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2561 เช่น การพัฒนาประสิทธิภาพองค์กรและบุคลากร เพื่อการบริหารจัดการน้ำ การสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ การมีส่วนร่วม และความร่วมมือด้านทรัพยากรน้ำเป็นต้น พันธกิจทั้ง 5 ด้านดำเนินงานผ่านหน่วยงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ครอบคลุมพื้นที่แหล่งน้ำสาธารณะนอกเขตชลประทานทั่วประเทศ คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก พร้อมการทำงานที่โปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ตามวิสัยทัศน์กรมทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรน้ำมั่นคง ประชาชนมั่นใจ ใช้ประโยชน์ยั่งยืน